จองโต๊ะด้วยนะเว้ย
เออ รู้นะเดี๋ยวเจอกัน ขอโทษครับ
โอ้โห เปิดเลยนะ ไม่ได้คอแล้วค่ะ ไม่ค่อยจะจับ
ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดี ตาเป็นประกายก็แค่นี้ ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิเห็นเธอน่ะเลียนกันคนไหนน้ำหอมกลิ่นชวนให้หลงไหลเธอไม่ได้มีอะไรให้มันน่าบอกสักนิดจะสั่นอะไรกันสั่นสู้สั่นสู้ตั้งหาก
ขอลูกดอกขอลูกดอกขอลูกดอก อะไรปะ
ปลาลูกดอกอะลูกปลาลูกดอกนี่แบบนี้เลย
ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉันบอกรัก
หมอปลาลูกดอกแม่นจังเลย
ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน จะเข้าไปคุยซะให้เข็ดเปิดออกแบบไม่มีหมกเม็ดแต่ขออีกนิดยังต้องนิ่งไว้เอาเคล็ดเห็นเธอกันหลังฉันน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะนักให้เธอน่ารักเสร็จก่อนจะไปทักต้องไปพักจะสั่นอะไรกันสั่นสู้สั่นสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นแหละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทั
เวียนหัวแล้วน่ะหมุนมาก
น กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไป จะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อยากถอยมาดูเชิงก่อนนั้นจะกลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน เปล่านี่เปล่าอายอะไรนะอะไรบอกล่ะว่าไม่กล้าแค่รอให้เธอพร้อมหรอกนะโอ้ยฉันพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วจะเดินเข้าไปคุยเข้าไปแนบข้างเตรียมตัวดีๆได้จะโดนบ้างเครื่องฉันเร่งเธอนั้นไม่รอดจะบอกรักให้เธอร้องโอ้ my god กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใคร ว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อยากถอยมาดูเชิงก่อนนะจะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กันนะ กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ บ้าเปล่า เฮ้ย ใครกลัว เฮ้ยบี้ ร้านนู้น เอาเฮ้ย เฮ้ย กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว อยากถอยถอยไปสัก